สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมถั่วแปบนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ทำซูชิเสร็จไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะทำไม่ทันนะคะเพื่อนๆ นี่คือถั่วเหลืองที่นึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวอบนะคะเพื่อนๆ มะพร้าวอบนะคะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวสดที่ว่านึ่งแล้วนะคะ นึ่งแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ยันนี่ก็จะไม่ทำเยอะนะคะ เพราะว่ายันนี่เหนื่อยนะคะ วันนี้นะคะ ก็อันนี้คือน้ำดอกอัญชันนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่มะนาว อันนี้คือใส่มะนาวนะคะ เพื่อนก็จะเป็นสีม่วงนะคะ มาเรามาทำกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะจะผสมแป้งลงไปในผสมน้ำลงไปในนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ สีม่วงนะคะ ดูก่อน นี่จะให้ดูเวลานะคะ ว่า เวลาเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ ดูดูนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไม่โกหกเลย ทำอันนี้ก็เตรียมของเตรียมอะไรตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะเพื่อน พรุ่งนี้ก็จะไปแต่เช้าเนาะ มันบ้านเขา บ้านพี่ของใครเขาก็อยู่ไกลนะคะ ต้องไปรับพระด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะนวดแป้งนะคะ ซูชิมันเป็นงานเเป็นอาหารที่ว่า ต้องค่อนข้างจะประณีตนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลานะคะ มันใช้เวลา เข้าของอะไรมันก็เยอะเนาะ ถั่วแปบก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นอาหารนี่มันจะง่ายนะคะเพื่อน แค่ผัดผัดแกงแกงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแป๊บเดียวนะ ถั่วแปบ เดี๋ยวเจนนี่จะนวดแป้งก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลามันจะเยอะเนาะ ทีนี้ก็จะต้มแป้งนะคะเพื่อนๆ ทำอย่างนี้นะคะ ต้มแป้งสีขาวก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราต้มสีม่วงหรือว่าสีฟ้า สีขาวมันก็จะกลายเป็นสีฟ้านะคะเพื่อนๆ เราก็ต้มต้มสีขาวก่อนนะคะ ก็หยอดลงไปอย่างนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าแป้งมันลอยขึ้นมาก็คือแป้งมันสุกแล้วนะคะเพื่อน เราก็จะต้มสีขาวเนาะ ทำไม่ยากเลยนะคะ นวดแป้งก็นวดกับน้ำธรรมดานะคะเพื่อนแป้งข้าวเหนียวนะคะเพื่อนเผื่อใครไม่รู้โอ๊ยแป้งอะไรแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็โยนลงไปในหม้อค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อน คือถ้าลอยขึ้นมาอย่างนั้นก็คือหมายความว่าเขาสุกแล้วนะคะเพื่อน สุกแล้วเราก็จะใส่ในในมะพร้าวนะคะ สุกแล้วสุกแล้ว รอหน่อยรอหน่อยจ้า เดี๋ยวยานิดก็จะตักนะคะเพื่อน ใส่กับอันนี้ก็ได้นะคะมะพร้าว อันนี้เป็นมะพร้าวมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวสดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมะพร้าวเอ่อ มะพร้าวอบแห้งนะคะแต่ยานิดนึ่งแล้วนะคะเพื่อน มะพร้าวอะไรก็ได้นะคะใช้ใช้ได้ทั้งนั้นเลย นี่ก็มันก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ นี่ก็จะมาใส่นี่อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน เพื่อนมองเห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะ อันนี้ก็คือ เอาใส่ในนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ในนี้ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จีบๆอย่างนี้นะคะ รูปทรงยังไงแล้วก็ทำเอานะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ก็จะออกมาอย่างนี้นะคะขนมถั่วแปบนะคะเพื่อน ไส้จะยินที่ใส่ไส้เยอะนะคะเพื่อน ไส้ท้องอ้วนๆเลยนะคะ ท้องถั่วแปบนะคะ ไม่ไม่แฟบเลย <laughs> พูดอะไรไปก็เข้าตัวเองนะคะเพื่อนๆทำอะไรก็อ้วนๆนะคะ เห็นไหม ก็จะมาในลักษณะนี้นะคะ ทำอะไรก็อ้วนๆ ทำอาหารอะไรก็นะคะ เราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ยากอะไรเลย เราก็จะมาคลุกอย่างนี้อีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นถั่วแปบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกสีอื่นๆนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างของสีนะคะ อันนี้คือ สี นี่จะว่าสีอะไรอะสี สีม่วงนะคะ หรือว่าจะเป็น อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะเพื่อน สีน้ำเงิน แต่อันนี้อ่ะนี่เป็นสีม่วงเนาะ นี่เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆ จะแตกต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม แล้วก็ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะคะเพื่อน ถั่วแปบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ เย็นนี้ก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะนอนนะคะเพื่อน พรุ่งนี้ก็จะ ตื่นแต่ดึกแต่เช้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะทำกับข้าวต่อนะคะ จะให้ดูเวลานะคะ ตอนนี้ทำขนมเสร็จนะคะ ตีหนึ่งนะคะเพื่อน ทำอาหารไปถวายเพลนะคะ มารับบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนมถั่วแปบนะคะ สามสีเนาะ เป็นสีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีขาวนะคะเพื่อนๆ ยายนี่ก็เหนื่อยก็เลยทำใหญ่จากชิ้นเล็กๆก็กลายเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ